กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทางไทยหรือทางลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่น้องบ่าวน้อยก็ได้มาอยู่บ้านหาดพี่น้องเอ้ยบ้านหาดเนาะ เมืองวาปีพี่น้องแขวงสาละวันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาหาครอบครัวอ้ายคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่า เพิ่นก็ว่ายังบ่รู้รายละเอียดพี่น้องว่าเพิ่นขาดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ เข้าไปสอบถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เข้าไป สอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่น เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะกินจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวน้อยก็ได้มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วพี่น้องก็อยู่ บ้านหาดนี่เด้อพี่น้องอยู่เมืองวาปีเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็สิได้เข้าไปสอบถามอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก่อนบ่าวน้อยสิไปเนาะพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้อยเด้อโดยบ่าวน้อยก็สิได้มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยก็สิได้เฮ็ดคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเนาะโดยก็สิได้เข้าไปสอบถามเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยเข้าไปสอบถามเด้อพี่น้อง เฮาก็ได้มา ฮอด เพื่อนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยโดยนี่ก็คืออ้ายเพิ่นนั่งอยู่ผู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ โดยอ้ายสบายดีอ้ายสบายดีโดย โดย นั่งเพิ่นนั่งได้ โดย ก็ได้มาสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้มา ถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นกินจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เจ้า หันหน้าพี่อ้ายหันหน้าพี่ โดย อันนี้ถามได้อ้ายชื่อหยังเนาะอ้ายเนาะ
ชื่อหวัง
ชื่อหวังเนาะ
นั่นแหละ
โดย อายุจักปีอ้าย
36
36 ปีเนาะพี่น้องเนาะโดย แต่ว่าอาชีพนี้เฮ็ดหยังแหน่อ้ายปัจจุบัน
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาเนาะ
นั่นแหละ
โดยเฮ็ดนานี่คือว่านาอ้ายเองบ่หรือว่าจั่งใด
นาเอง
นาเองเนาะพี่น้องนาเพิ่นเองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรื่องที่ว่า ในเรือนในชานนี่ แบบว่าจุดหนักเนาะอ้ายเนาะแบบข้าวน้ำนี่พอมีกินอยู่บ่จั่งใด
ก็ขาดเขินคือกันแหละมันบ่มี
ขาดเขินคือกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็โดยเพิ่นก็บ่มีพี่น้อง แต่ปัจจุบันนี้อ้ายก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
แม่นล่ะ
เฮ็ด แบบ อยู่บ้านก็อยู่แบบอยู่ซื่อๆนี่บ่หรือว่าจั่ง
อยู่ซื่อๆนั่นแหละ
อยู่ซื่อๆเพิ่น
เออ
อ๋อ <laughs> อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เอ้า ลูกเต้าอ้ายเด้บ่มีบ่จั่งใด
มีสองคน
มีสองคนเนาะเพิ่นไปไสเนาะอ้าย
เพิ่นเข้าบ้าน
เข้าบ้านลูกเมียก็เข้าบ้านบ่
แม่นล่ะ
อ๋ออ้ายอยู่บ้านคนเดียว
แม่นล่ะ
อ๋อ เพิ่นอยู่บ้านคนเดียวพี่น้องเอ้ย คือข้าวน้ำนี่แม่นบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
บ่
บ่มีอ๋อ
เบิดหม้องนี้นะข้าวก็ได้
เบิดข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ น่า บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดบ่อ้าย
บ่มีแต่สอบมักต้านนี่แหละมาขายน่ะ
อ๋อ อ๋อส่งการมาขาย <laughs> เออ เออโดย โดย
ถึงก็ไม่บ่ต้องห่วงหมู่ได้ขึ้นได้ไว้ผ่านแล้ว
อ๋อ ขึ้นก็ไม้เก่งเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เออ
อ๋อ
ว่าเราพวกการไปสิขึ้นได้
อ๋อ เวลาไปซ่อมบักตาลนี่เพิ่นจ้างว่าจั่งใด
จ้าง
อ๋อจ้างว่าใดจ้างเป็นกกบ่ว่าเป็นต้นเนาะ
จ้างเป็นต้น
เขตนี้มีแต่จ้างมาผู้เดียวแล้วเบิดเขต
โอ้ต้นใดเพิ่นให้
ต้น50
ต้น50โอ้ไปแบบไปคุมื้อบ่เจ้าว่าจั่งใด
คุมื้อกำลังมาเอานี่นะ
อ๋อ กำลังมาไปเอาบ้านใดแหน่อ้าย
บ้าน สำยาบางทีก็บ้านกูบ้านเหล่าไปเอาทุกบ้านเลย
โอ้ โอ้
หาเงินสบายนะมื้อนี้ช่วงเช้าบ่ได้ก็ 2-3 แส
ที่ควันซ้าย ว่าปี
<laughs> ไปเบิดเนาะ
น
ไปเบิด
อ๋อแบบเวลาเพิ่น
ตั้งแต่เมืองคงพู้นแหละไปเบิด
โอ้ไปเบิด รับเพิ่นก็ได้รับจ้างขึ้นบักตาลพี่น้องเอ้ย บางทีเพิ่นหากะมาบ่หากะมานี่เนาะ
แม่นแหละ
โอ้ หากะมานี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ขึ้นกกไม้เก่งเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นกกไม้เก่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในเรือนนี่ เรือนก็สมบูรณ์อยู่บ่อ้ายเรือนชาน
นี่แหละอันนี้กำลังตั้งเสานะอันนี้ดินแม่เฒ่าตัวนี้
โอ้กำลังตั้งเนาะ นี่เรือนแม่เฒ่าบ่
บ่ดินแม่เฒ่า
ดินแม่เฒ่าเนาะ
แม่นแหละ
โดย อันเรือนหลังนั้นแม่นเรือนอ้ายเนาะ
แม่นแหละ
โดยเรือนอ้ายแต่ว่าเรือนตัวนี้ก็เรือนอ้ายอยู่ อ๋อโดย นี่ก็เห็นผ่านมาเนาะน้องเห็นเห็นเนาะก็เรือนหลังนี้ก็ มันก็ทรุดโทรมอะนะอ้าย
แม่นแหละ
ก็เลยอยาก ขออนุญาตเข้ามาสัมภาษณ์อ้ายนะ เลย แล้วข้าวน้ำกินแล้วบ่อ้ายข้าวน้ำกินแล้วเนาะ
กินแล้ว
อ๋อ แต่ว่าในครอบครัวคือว่าขาดเขินแต่ข้าวเนาะ
แม่นแหละ
โดยขาดข้าวพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ในเรือนนี่ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเรือนชานเพิ่นเนาะ เดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์อ้ายก่อนว่า ปัจจุบันนี้ก็อ้ายก็ได้ไปอาชีพคือขึ้นบักตาลเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> อาชีพคือขึ้นบักตาลพี่น้องเอ้ยอาชีพเพิ่น หาก็มาแต่ขึ้นบักตาลพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็
แล้วก็เสีย
เออ เพิ่นก็ไปคุมื้อเลยพี่น้องเพิ่นก็ บางทีเพิ่นก็จ้างเนาะพี่น้อง ต้นละ50บ่อ้าย
แม่นแหละ
ต้นละ50อันนี้เพิ่นหาก็มาพี่น้อง มาแต่ขึ้นบักตาลรับจ้างจะขึ้นบักตาลเด้อพี่น้องเด้อ เลย ถ้าว่าเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ แปลว่าจะให้บ่าวน้อยเนาะ อยากให้บ่าวน้อยเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็ติดต่อมาทาง LINE บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวน้อยก็สิได้มาช่วยเหลือครอบครัวอ้ายคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่น แบบว่าขาดข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นขาดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้าวนี่ พอมีกินอยู่บ่หรือว่าจั่งใดอ้าย
เดี๋ยวนี้บ่
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ยังซื้อกินอยู่
ซื้อกินเนาะ
แม่นแหละ
โดย
กำลังซื้อกิน
เพิ่นซื้อกินพี่น้องเอ้ย
หาเงินซื้อกิน
แต่ว่าไร่นาก็มีอยู่บ่
มี
มีเนาะหากบ่หลายบ่จั่งใด
บ่หลายแม่นแหละ
โอ้มีก็บ่หลายพี่น้องไร่นาเพิ่นก็บ่หลาย โอ้ แล้วว่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนาแซงบ่อ้าย
บ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแซง
บ่เฮ็ดนาแซงบ่
อื้อแม่นแหละ
โอ้โดย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาปีเนาะอ้ายเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแต่นาปี
อ๋อ
แม่นแหละ
เฮ็ดนาปีนาแซงเพิ่นบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย โดย
เพิ่นบ่ได้เอาน้ำมาเด้ผู้ปีหั้นเฮ็ดผู้ปีเพิ่นบ่ได้เอาน้ำมา2ปีแล้ว
เพิ่น อ๋อ เพิ่นบ่น้ำมา2 ปีบัดแถวนั้นเพิ่นเฮ็ดเนาะอ้ายเนาะ
แถวนั้นเป็นน้ำโพนตรงนี้มันเป็นคลองใหญ่น่ะ
อ๋อ แล้วขึ้นได้ทางเดียวเนาะ โดยอ๋อ แล้วทางนี้เพิ่น
นี่ก็ยังได้ไปเอาข้าวพ่อแม่มากินอยู่บ้านที่พู้น
อ๋อนี่บ่แม่นบ้านอ้ายบ่
ฮะ
บ้านเกิดบ่แม่นบ่
นี่ก็บ้านเมียเป็นเคยแม่นแหละเขาเป็นคนที่พู้น
บ้านเมียเนาะ อ๋อ คนที่โดยเพิ่นอยู่คนที่พี่น้อง
ยังได้ไปเอาข้าวนำพ่อแม่มากิน
อ๋อ แบบว่าไปเอาข้าวอยู่พู้นมากินเนาะ
แม่นแหละไปเอาข้าวนำพ่อแม่ไปหาเอาข้าวนำพ่อแม่มากินนะ
โดยเพิ่นก็ได้มาอยู่บ้านนี่พี่น้องเพิ่นเป็นเขยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแหละเคย
เพิ่นเป็นเขยแต่ว่าบ่แม่นบ้านเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาอยู่นำลูกนำเมียเนาะ
แม่นแหละ
โดย แต่ว่าข้าวนี้ ยังซื้อกินเนาะอ้าย
แม่นยังซื้อกินอยู่
ข้าวซื้อกิน พอคือว่าน่ะเนาะ คนที่ว่าเห็นเนาะพี่น้องเนาะเห็นที่ว่า อยากให้บ่าวน้อยช่วยเหลือเนาะ อยากแบบว่าช่วยเหลืออยากให้บ่าวน้อยเป็นสะพานบุญให้ เนาะ อยากให้ช่วยเหลือครอบครัวอ้ายคนนี้ก็ติดต่อมาทางบ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวน้อยก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะ สะพานบุญให้ที่ว่า บ่าวน้อยก็สิได้มาช่วยเหลือครอบครัวอ้ายหยังเนาะ อ้ายหวังเนาะโดยอ้ายหวัง
แม่น
เพิ่นก็คือว่า ข้าวบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ซื้อกินพี่น้องข้าวน้ำก็ได้ซื้อกิน โดย
หาเงินซื้อกินคุมื้อนี่แหละ
หาเงินซื้อกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ลูกจักคนอ้าย
สอง
ได้ลูกสองคน
แม่น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงเบิดสอง
ผู้หญิงสองโดย อันก็ขออนุญาตถามเมียอ้ายชื่อหยังนะ
ชื่อทัด
ชื่อทันโดย ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นได้เข้าไปในบ้านเนาะ ถ้ามีโอกาสหน้าเนาะอ้ายเนาะ
จ้ะๆ
โดยโอกาสหน้าเดี๋ยวน้องก็สิมาหาใหม่
จ้ะๆ
โดย ก็สิได้ขออนุญาตถ่ายรูปเรือนอ้ายเด้อ
จ้ะ
โดย สิได้ขออนุญาตถ่ายรูปเรือนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โดยนี่คือเด้อพี่น้องเด้อโดยขออนุญาตเด้อ นี่คือรอบเรือนเด้อพี่น้องเด้อรอบเรือนที่ว่า เรือนอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โดย นี่คือเรือนอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่คือข้างบันไดเนาะพี่น้องเนาะ ข้างบันไดข้างขึ้นพี่น้องเอ้ย โดยนี่คือ เฮือนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็มีอยู่เฮือนหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือว่าเฮือน เพิ่น มาอาศัยอยู่พี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นนอนตัวนี้เฮือนหลังหนึ่งเพิ่นก็ได้กำลังตั้งเสาพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดเวลาเพิ่นตกก็คือสิ รั่วอยู่เนาะ โดย ตกก็รั่วพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นตกก็สังกะสีเนาะพี่น้องเนาะสังกะสีข้างเทิงเนาะ สังกะสีข้างเทิงมันก็พึ่งออกเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันก็สิได้ รั่วคือเว้านะพี่น้อง โดย มันก็สิได้รั่วคือว่านะพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเฮือนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้ออาศัยเด้อ โดย แต่สุดท้ายนี้เนาะ บ่าวน้อยก็สิได้ ขอ อนุญาตนำพี่น้องเนาะ อยากให้บ่าวน้อยเป็น สะพานบุญให้เนาะโดย ก็ติดต่อมาหาบ่าวน้อยได้เด้อพี่น้องเด้อโดย บ่าวน้อยก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เนาะมาช่วยครอบครัวอ้ายคนนี้เนาะ โดย อ้าย แต่อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะบ่าวน้อยก็อยากสิขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้อยเด้อ <laughs> บ่าวน้อยก็เว้าบ่เก่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคำใดบ่าวน้อยเว้าออกไปเนาะพี่น้องบ่เข้าใจเนาะ ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อโดย อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะ โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็สิได้มา ใหม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ได้สิมาใหม่เนาะ มาใหม่ ก็สิได้ มาหาอ้ายนะพี่น้องเอ้ย ก็สิได้แบบว่ามาหาอ้ายเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ก็คือเฮือนเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยแต่สุดท้ายนี้เนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อคนใดที่ว่าติดตามบ่าวน้อยอยู่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุสาธุสาธุ โดย อันนี้ นี่พี่น้อง บ่าวน้อยสิให้เบิ่งเฮือนซานเพิ่นเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นสิว่าเพิ่นสิตั้งใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คือว่าเนาะ ขาดเขินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ข้าวน้ำพี่น้องเนาะ น้ำก็บ่มีใช้เลยพี่น้องเอ้ย โดย น้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่มีใช้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็บ่มีกินพี่น้องเอ้ยเวลาฝนตกมาก็ เปียกเบิดเนาะพี่น้องเนาะในเฮือนในซานเพิ่นเนาะ โดย เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย แล้วก็สุดท้ายบ่าวน้อยก็จะได้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออนุญาต ลาพี่ลาน้องเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้า คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอคำว่าสำบายดี